สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอักษรควบเช่นเคยนะคะ แต่จากคลิปที่แล้วนะคะ เราเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับอักษรควบแท้ไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับอักษรควบไม่แท้นะคะ เด็กๆ มาดูกันเลยนะคะ อักษรควบนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ อักษรควบนะคะก็คือเป็นพยัญชนะที่ควบหรือกล้ำกันนะคะ กับตัวรอเรือลอลิงวอแหวนนะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงก็จะอ่านควบนะคะ ร่วมกับสระเดียวกันด้วยนะคะ อักษรควบนะคะ แบ่งเป็นสองชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ เราได้เรียนจากคลิปที่แล้วไปแล้วนะคะ ก็คืออักษรควบแท้นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับอักษรควบไม่แท้นะคะเด็กๆ อักษรควบไม่แท้นะคะ ก็คือพยัญชนะสองตัวนะคะ ควบอยู่ในสระเดียวกัน แต่เวลาเราอ่านออกเสียงนะคะ จะออกเสียงเพียงแค่พยัญชนะตัวแรกนะคะ ตัวเดียว หรือออกเสียงเปลี่ยนไปเป็นเสียงอื่นนะคะ ได้แก่ พยัญชนะตัวที่หนึ่งนะคะ จอจานนะคะ ตามด้วยรอเรือนะคะ หรือว่าจะเป็นพยัญชนะตัวที่หนึ่งเป็นทอทหารนะคะ แล้วก็ตามด้วยรอเรือนะคะ หรือว่าจะเป็นสอสารานะคะ ตามด้วยรอเรือสอเสือตามด้วยรอเรือนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เมื่อทอทหารนะคะ ควบกับรอเรือนะคะ จะออกเสียงเป็นเสียงใหม่ทันทีเลยเป็นเสียงของซอโซ่นั่นเอง เด็กๆมาดูตัวอย่างกันนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำควบไม่แท้ แล้วเขียนคำนะคะ อ่ะก่อนอื่นเรามาฝึกอ่านออกเสียงก่อนนะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะ เด็กๆอ่านว่า จริงอะไรคะ จริงจังนะคะ จริงจัง
จริงจัง
จริงจังนะคะ เด็กๆออกเสียงพร้อมเลยค่ะ
จริงจัง
อ่าต่อมานะคะคำว่าสงน้ำนะคะ เด็กๆสังเกตไหม ถึงแม้ว่าจะมีรอเรือแต่เราไม่ได้ออกเสียงรอเรือนะคะคำว่าส่งน้ำนะคะ
ส่งน้ำ
อ่าต่อมานะคะคำว่าเศร้าเห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าเวลาเราเขียนนะคะ จะเป็นสอสาราตามด้วยรอเรือแต่เวลาเราอ่านออกเสียงก็จะเป็นเสียงสอเสือเลยนะคะ
เจ้า
อ่ะต่อมานะคะ อ่านว่า อาสม
อาสม
นะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าเป็นสอสาราตามด้วยรอเรือแต่เวลาออกเสียงออกเป็นเสียงสอเสือเลยนะคะ
อาสม
อาสม ต่อมานะคะคำว่า ก่อสร้างนะคะ ไม่ใช่ก่อสร้างนะ ก่อสร้างนะคะ เด็กๆเวลาอ่านออกเสียงนะคะ ถ้าเป็นคำควบไม่แท้เนี่ย เราออกเสียงพยัญชนะตัวแรกไปเลยนะคะ
ก่อสร้าง
หรือว่าจะอ่าเป็นคำที่ต้องออกเสียงเป็นเสียงพยัญชนะตัวอื่นนะคะอ่ะต่อมาคำว่า
พุทรา
พุทรานะคะ แต่ว่าเวลาเราเขียนจะเป็นทอรอสระอานะคะ ต่อมาคำว่า
อินทรีย์
อินทรีนะคะ มีใครอ่านว่าอินทรีไหม <laughs> มีใครอ่านว่าอินทรีไหม ไม่มีนะคะ อ่านว่าอินทรีนะคะเด็กๆ
อินทรีย์
ต่อมานะคะ
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สินนั่นเองนะคะ เวลาครูให้เขียนคำอ่านเด็กๆต้องเขียนให้ถูกต้องนะ เราออกเสียงยังไงเราต้องเขียนแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าให้เขียนเป็นคำนะคะคำที่เขียนถูกต้องก็คือต้องเป็นทอรอนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูใบงานนะคะคำชี้แจงบอกว่าให้นำคำศัพท์มาเติมตรงกับคำอ่าน ซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำคำอะไรคะคำควบไม่แท้ทั้งนั้นเลยนะคะเป็นคำควบไม่แท้ แล้วให้เด็กๆนะคะนำคำมาเติมนะคะ ให้ตรงกับคำอ่านนะคะ ไม่ยาก แล้วเด็กๆลองฝึกอ่านออกเสียงไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านนะคะคำควบไม่แท้นะคะ เด็กๆต้องลองฝึกอ่านออกเสียงบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ เด็กๆต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ